ณ ใจกลางป่าลึกอันเวิ้งว่างที่ปกคลุมไปด้วยม่านหมอกจางๆ ยามสนธยา มีบ้านร้างโบราณตั้งตระหง่านอยู่กลางดงไม้ใหญ่ที่ดูลึกลับ ชาวบ้านเก่าแก่เล่าขานกันว่า นี่คือเรือนของแม่ม่ายศรีจันทร์ ผู้มีรูปโฉมงดงามดุจนางในวรรณคดี แต่กลับมีหัวใจที่แหลกสลาย หลังสามีอันเป็นที่รักหายสาบสูญไปในป่าแห่งนี้อย่างไร้ร่องรอย นางเฝ้ารอคอยท่ามกลางความมืดมิดของราตรีที่ยาวนาน และค่อยๆ สิ้นใจไปพร้อมกับความหวังที่ไม่เคยกลับมา แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้น หลายคนบอกว่าในคืนเดือนดับ หากคุณหลงเข้าไปในป่านั้น คุณจะได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กแว่วมาตามสายลมจากบ้านร้างนั้น เสียงที่เคยอ่อนโยน กลับแฝงด้วยความโหยหวนและเศร้าสร้อย บ้างก็ว่าเห็นเงามืดๆ เดินวนเวียนอยู่รอบระเบียงบ้าน เหมือนกำลังตามหาใครบางคน ในบางครั้งผู้ที่ใจกล้าอาจจะได้กลิ่นหอมของดอกราตรีที่ปลูกรายล้อมบ้าน ผสมกับกลิ่นอับชื้นของไม้เก่า และกลิ่นธูปจางๆ ราวกับว่ามีพิธีเซ่นไหว้บูชาอะไรบางอย่าง คณะสำรวจป่ากลุ่มหนึ่งเคยเข้าไปสำรวจบ้านหลังนี้ พวกเขาพบกับภาพวาดเก่าแก่ที่จางหายไปตามกาลเวลาบนผนัง เป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งกำลังอุ้มเด็กตัวเล็กๆ แต่สิ่งที่น่าขนลุกคือ ดวงตาของหญิงในภาพนั้นดูเหมือนกำลังจ้องมองตามผู้ที่เข้ามา ไม่ว่าพวกเขาจะเดินไปทางไหน และบางคนก็สาบานว่าเห็นรอยเท้าเล็กๆ ที่พื้นบ้าน ทั้งที่ไม่มีใครเข้าไปในบ้านนั้นมานานนับสิบปีแล้ว นักบวชที่ชาวบ้านนับถือเคยกล่าวว่า บางดวงวิญญาณยึดติดกับสิ่งที่รักมากเกินไป จนไม่อาจไปสู่ภพภูมิอื่นได้ และบ้านร้างในป่าลึกแห่งนี้ก็อาจเป็นที่สถิตของดวงวิญญาณที่ยังคงรอคอย รอคอยการกลับมาของคนที่เธอรัก ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม เรื่องลี้ลับของบ้านร้างแห่งนี้จึงยังคงเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา เป็นบทเรียนให้ผู้คนได้ตระหนักถึงความผูกพันอันแน่นแฟ้น และความเศร้าโศกที่สามารถตรึงวิญญาณไว้ ณ ดินแดนแห่งความมืดมิดในป่าลึกนี้ตลอดไป